พนันออนไลน์รวยจริงเหรอ ไม่จริงไม่จริงตอบง่ายๆสั้นๆเลยเขามี trick ในการล่อลวงเงินคุณยังไงและมันมี trick ในการทำให้คุณติดยังไงให้ทายว่าอายุน้อยสุดที่เล่นพนันอายุเท่าไหร่ให้ทาย สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับผมพอนี่คือ Money Matters ครับรายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระแล้วก็มีอะไรแปลกๆมาเล่าเป็นครั้งคราวนะครับ อี พี นี้ว่าด้วยเรื่องพนันออนไลน์รวยจริงเหรอ ไม่จริงไม่จริงตอบง่ายๆสั้นๆเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้พิษเศรษฐกิจโควิดที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้คนมีปัญหาการเงินกันเยอะนะครับธุรกิจบางทีถูกปิดยอดขายตกพนักงานประจำบางคนก็ถูกลดเงินเดือน leave without pay หรือบางคนก็โดนลอยแพตกงานไปเลยคนเนี่ยยังไงก็ต้องหาเงินเข้ามาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพอไปคิดว่าทำธุรกิจเพิ่มไหมบางคนก็ไม่มี background ทำธุรกิจไม่มีทุนอีกนะครับหรือว่าตังค์น้อยบางคนก็เลยได้ข้อสรุปว่าการพนันออนไลน์ต้องบอกว่า อี พี เนี้ยผมกับทีมงานเราคุยกันมานานมากแล้วนะครับว่าเราอยากจะทำเพื่อให้เป็นความรู้นะครับไม่ได้ชวนให้เล่นโอเคไหมเขามี trick ในการล่อลวงเงินคุณยังไงและมันมี trick ในการทำให้คุณติดยังไงผมมีสถิติที่ต้องบอกเลยว่าผมเห็นแล้วนะน่าตกใจและน่าเศร้ามากคือไม่น่าเชื่อเลยว่าในประเทศไทยของเรามีคนติดการพนันเยอะขนาดนี้เอาว่าเยอะแบบเยอะมากจนคุณตกใจอ่ะเอาว่าคุณให้ทายทายผิดแล้วกันขอพูดถึงคำเตือนก่อนแล้วกันนะขึ้นด้วยนะพูดด้วยเลยนะครับการพนันนั้นผิดกฎหมายนะครับส่วนใครก็ตามที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยแล้วคุณอายุไม่ถึงสิบแปดนะผมแนะนำว่าคุณหยุดไว้ก่อน พอสไว้ก่อน แล้วก็เดินไปหาพ่อแม่ หรือผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้เขาดูด้วยกันกับคุณตอนนี้เลยไม่แนะนำเด็กๆดูคนเดียวเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยควรพิจารณาแล้วก็ให้คำแนะนำกับบุตรหลานฝากไปถึงกระทรวงดิจิทัลนิดนึงนะครับจริงๆมันควรจะเข้าไม่ได้นะครับเว็บพวกนี้ครับมันควรจะบล็อกใช่ไหมครับผมเข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์คงอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่เห็นว่าไปบล็อกพวกเว็บโป้งเว็บโป้อะไรได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้เว็บพวกนี้ก็ควรจะต้องบล็อกเหมือนกันนะครับให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆครับว่าถ้าที่ผมเห็นนะมันก็จะแบบพยายามดึงดูดให้คนอยู่นานผู้หญิงสวยๆมันมีเกมเยอะนะครับเพิ่นว่าส่วนตัวไม่เล่นอยู่แล้วผมมั่นใจเลยว่าถ้าเล่นนานๆเสียตังค์แน่นอนมันไม่มีใครร่ำรวยจากการพนันอยู่แล้วนะครับคุณเคยเห็นใครรวยจากการพนันไหมนะมันมีประโยคภาษาอังกฤษอยู่ประโยคนึงคือ the house always wins มันแปลว่าเจ้ามือนั้นชนะเสมอครับคาสิโนเป็นธุรกิจที่ออกแบบมาแล้วว่ายังไงฉันก็ต้องได้มากกว่าเสียไม่งั้นเขาจะสร้างทำไมคาสิโนจริงไหมถ้าถามผมนะดีสุดคืออย่าไปยุ่งกับมันเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่านิสัยจริงๆอ่ะมันมาจากการทำแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองครับอะไรก็ตามที่คุณทำครั้งที่หนึ่งมันจะมีครั้งที่สอง สาม สี่ตามมาคุณสังเกตสิครับมันจะไม่เคยมีการทำครั้งเดียวแต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีมันก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเรื่องแย่คือควรจะตัดวงจรตั้งแต่แรกคือควรไม่ควรเล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีนี้เนี่ยมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เล่นแล้วก็จับติดจนโงหัวไม่ขึ้นมีนะครับเหมือนติดเหล้าอ่ะติดเหล้าเขาเรียกเป็น alcoholic ใช่ไหมติดการพนันมันก็มีโรคเหมือนกันภาษาอังกฤษเรียกว่า pathological gambling ครับกรมสุขภาพจิตเขาบอกว่าคนที่ติดการพนันจะมีสภาวะแบบนี้คือสภาวะจิตนั้นอ่อนแอ ไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ ทีนี้โรคมาจากการพนันมีหลายอย่างนะครับ เช่นภาวะซึมเศร้า บางคนไปถึงอยากฆ่าตัวตายก็มีนะครับ กับอีกโรคนึงคือโรคไบโพล่า มีอารมณ์สุดขั้ว ตอนดีก็ดี ตอนร้ายก็ร้ายไปเลยเงี้ยครับ จากการเก็บสถิตินะครับ ซึ่งเขาไป survey ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะครับ กลุ่มตัวอย่างประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คน โดยคัดที่อายุ สิบห้า ขึ้นไป โอเคไหม สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนับหมดนะครับ ค้นพบว่า คน เล่นการพนันสูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามสิบ กว่าล้านคน เฮ้ย ร้อยคนเดินมาเล่นการพนัน ห้าสิบเจ็ด คนน่ะ กลายเป็นว่าเล่นมากกว่าไม่เล่น ซึ่งตัวเลขนี้น่าตกใจมากนะครับ ลองนึกดูว่าเล่นกันไม่ต้องเยอะหรอก ถ้า สามสิบ ล้านเล่นที่ตาละสิบ บาทจะเป็น สามร้อย ล้านใช่ไหม ตาละร้อยบาทจะเป็น สามพัน ล้าน ถ้าตาละพันจะกลายเป็น สามหมื่น ล้านบาทครับ เรื่องนี้ทุกเดือนนะ สามหมื่น ล้าน สามหมื่น ล้าน สี่หมื่น ล้าน จมไป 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 โห ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยเนาะ มาเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนครับ อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ซึ่งจริงๆยังเรียนมสาม มสี่ มห้า มหก ปีหนึ่งอยู่เลยนะ กลุ่มนี้เล่นสูงถึง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูอีกช่วงอายุหนึ่งครับ ก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มหาลัยนั่นเอง หรือถ้าเพิ่งจบก็คือจบมาได้แค่ปี สอง ปี กลุ่ม first jobber นะครับ ยังเรียนต่อโทอะไรก็ว่าไปนะครับ กลุ่มนี้ตัวเลขสูงถึงประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตกแล้วเป็นจำนวนคนประมาณ สาม ล้านกว่าคน ที่น่าตกใจมาก มาดูอายุน้อยสุดดีกว่า ให้ทายว่าอายุน้อยสุดที่เล่นพนันเนี่ย เกมพนันเกมออนไลน์เนี่ย อายุเท่าไหร่ให้ทาย เจ็ดขวบ เจ็ดขวบครับ อายุน้อยสุด เจ็ดขวบ เจ็ดขวบนี่อยู่ประมาณปหนึ่งอ่ะ ผมกำลังคิดว่าแบบเจ็ดขวบเล่นได้ยังไง กำลังงงว่าเอาเงินจากไหนมาเล่น ซึ่งเขาไปสุ่มว่าอายุมากสุดคือ หกสิบสอง ปี โดยส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะมีสูงกว่านี้นะครับนะ แต่ก็ make sense ว่ากลุ่ม หกสิบ เล่น เพราะว่าเกษียณเนี่ยครับ แล้วซึ่งน่ากลัวกลายเป็นว่าเงินเกษียณอาจจะหมดก็ได้นะครับ จากสถิติค้นพบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เริ่มเล่นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ เลย ทีนี้เนี่ยก็มีการสำรวจอีกว่าคนที่ยอมรับ ยอมรับเลยว่าผมติดการพนัน ดิฉันติดการพนัน อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองถึงสาม ล้านคน จาก สามสิบ ล้านคนนะ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งคือตอบว่าไม่แน่ใจ คือก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่ตอบว่าไม่แน่ใจ maybe maybe สูงถึงร้อยละสิบเก้า ก็คือประมาณ ห้า ล้านคน ส่วนไอ้ที่เหลือที่บอกว่าไม่ติดเนี่ย ถ้ามันยังเล่นคือติดนั่นแหละ ถ้ารู้จักเพื่อนที่ติดการพนันออนไลน์นะครับ ผมแนะนำว่าคุณช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เขาเลย ผมรู้ว่าคุณเองก็คงจะพยายามอยากจะช่วยเขานะครับ คุณคงอาจจะเคยตักเตือนเขาแล้วด้วยซ้ำเขาอาจจะไม่ฟังคุณ อาจจะต้องเปลี่ยนเสียง ส่วนตัวผมฝากในฐานะเพื่อนคนหนึ่งพี่คนหนึ่งแล้วกัน ชีวิตเนี้ยผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นใครร่ำรวยจากการพนัน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ติดนะครับ ผมแนะนำว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สายด่วนเลิกพนันนะครับ หมายเลขคือ หนึ่งสามสองสาม ครับ ไม่ต้องอาย จริงๆนะไม่ต้องอาย คือผมมั่นใจว่าเขาเป็นมืออาชีพนะครับ โทรไปแล้วก็ปรึกษาเล่าให้หมด เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง หรือจะไปหาจิตแพทย์ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆคือมันเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง แล้วก็หากิจกรรมอื่นๆทำครับ เช่นออกกำลังกายอะไรเงี้ย คือเวลาเล่นเกมพวกนี้ครับ คาสิโนเนี่ยมันจะดีไซน์มาให้สมองเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งคือโดปามีนครับ เป็นเป็นฮอร์โมนความสุข มันเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมมันเกิดขึ้นตอนลุ้นครับ ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นตอนชนะนะครับ เกิดขึ้นตอนลุ้น แต่ถ้าได้ ยิ่งหลั่งมากขึ้นพอมันมีฮอร์โมนโดปามีนฮอร์โมนความสุขมันลุ้นใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้คุณติดมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเขาก็เอาความรู้เดียวกันนี้มาใช้กับโทรศัพท์มือถือครับแอปพลิเคชันออกแบบมาให้เกิดอาการเดียวกันก็คือเกิดโดปามีนหลั่งครับก็คือทุกครั้งสังเกตไหมคุณเล่นมือถือใช่ไหมครับคุณโพสต์รูปไปคุณก็ลุ้นคุณก็อยากจะเช็คมีคนมากดไลค์ไหมมีคนมากดหัวใจหรือเปล่ามีคนมาอะไรหรือเปล่าคอมเมนต์หรือเปล่าเงี้ยคือหลักการประมาณเดียวกันมันถึงเป็นคนเล่นหวยแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะว่ามันคือโดปามีนมันหลั่งมันได้ลุ้นหลายๆคนติดโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยดีสุดไม่เริ่มเล่นเลยตั้งแต่แรกนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยเพราะหนึ่งจะมีสอง สาม สี่ตามมาสุดท้ายผมมีคำคมคำหนึ่งนะจากมาริโอ พูโซครับคนนี้เป็นคนเขียนบท The Godfather หนังที่แบบเป็นคลาสสิกตลอดกาลคนนี้ได้รางวัลออสการ์ด้วยนะเขาบอกไว้ว่าอะไรรู้ไหมครับ Show me a gambler and I'll show you a loser ถ้าแปลจะประมาณนี้คือว่าถ้าคุณบอกผมได้ว่าคนไหนคือนักพนัน ผมก็จะบอกคุณได้เหมือนกันว่าไอ้คนขี้แพ้คือคนคนไหน Gambler เท่ากับ loser นั่นเองครับก็คือใครพนันคนนั้นแพ้เสมอครับหวังว่าเนื้อหาวันนี้คงมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแต่ย้ำอีกทีว่าทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อให้การศึกษาแล้วก็ต้องการจะรณรงค์ด้วยครับว่าเราต้องช่วยกันภาครัฐก็ต้องช่วยกันผมรู้ว่ามันมีเว็บไซต์แบบนี้เยอะนะครับเนาะคงต้องจัดสรรหน่วยงานมาช่วยกันดูแลตรงนี้จริงๆคือไม่ใช่ให้เข้ากันง่ายๆแล้วผมก็เข้าใจว่ามันปิดและเปิดใหม่ตลอดเวลาทุกวันได้คงต้องหาวิธีคิดในเชิงรุกมากกว่านี้เชิง proactive กว่านี้อาจจะต้องเอาเทคโนโลยีเอา เอ ไอ มาช่วยไหมเพราะว่าคุณสามารถไปปิดพวกเว็บไซต์ Pornhub อะไรได้เงี้ยหรือคุณไปบล็อกข้อมูลข่าวสารอะไรคุณทำได้อยู่แล้วครับกระทรวงดิจิทัลทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคืออันนี้ผมว่าคือสิ่งหนึ่งที่ต้องทำอย่างที่บอกครับว่าคุณเองก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมคนที่เล่นการพนันจนร่ำรวยเล่นแล้วได้ดีแล้วมีความสุขคำถามต่อมาคุณเคยเห็นไหมครับคนที่ขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวจากมือเปล่าเขาคือจากติดลบแล้วมาร่ำรวย อันนี้มีให้เห็นใช่ไหมครับเอาเวลาเดียวกันนี้ครับไปทำแบบนั้นดีกว่าไหมครับถ้าอยากจะรวยจริงๆคือพนันในตัวเองนี่แหละครับ bet on yourself เรียนรู้พัฒนาโบกใจสู้คุณทำอะไรก็ได้ครับนี่คือ Money Matter ในสัปดาห์นี้ครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะกดไลค์ให้เราหน่อยกดไลค์ไม่ใช่ให้ผมนะกดไลค์ทีมงานที่ทำการบ้านอันนี้มาแล้วก็เขาตั้งใจมากที่อยากจะให้ทำคลิปนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะครับกดไลค์ให้ทีมงานหน่อยแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters นะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าโชคดีครับสวัสดีครับ